Win Solo Trip Season 2โย่สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win Solo Trip ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการพาไปเที่ยว และคลิปวิดีโอนี้ก็คือจะพาไปเที่ยวชมงานเทศกาลฮาโลวีนที่ห้างเซ็นทรัลระยองนะครับ ก็มาดูกันซิว่าปี 2022 หรือปี 2565 ทางห้างเซ็นทรัลสาขาระยองจะจัดออกมาเป็นอย่างไร ก็ไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ไปดูกันได้เลย เอาละครับคุณผู้ชมในขณะนี้ผมก็ได้มายืนอยู่หน้าบริเวณห้างเซ็นทรัลพลาซ่าสาขาระยองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยห้างนี้ถือได้ว่าเป็นห้างชื่อดังประจำจังหวัดระยองเลยก็ว่าได้สำหรับใครที่ต้องการจะมาเดินเที่ยว ต้องการจะมาเดินเล่นชิลต้องการจะมาช้อปปิ้งหรือต้องการจะมาหาของกิน หรืออยากจะมาเที่ยวงานอีเวนต์ต่างๆ ก็สามารถมาที่ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าสาขาระยองได้เลยนะครับ แล้วก็ห้างนี้มีห้างโรบินสันข้างในห้างเซ็นทรัลอีกทีหนึ่งด้วย และในตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาภายในห้างเซ็นทรัลพลาซ่าสาขาระยองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่นะครับก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรวมของด้านในของห้างเซ็นทรัลพลาซ่าระยองประจำปี 2022 นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยอย่างที่ตาเห็นเลยสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ต้องการจะมาเที่ยวก็สามารถมาได้เลยนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมครับผม แล้วก็ในขณะนี้ผมก็ได้มายืนอยู่ณบริเวณซุ้มจัดงานฮาโลวีนของห้างเซ็นทรัลระยองประจำปี 2022 นะครับ มาดูกันซิว่าซุ้มตรงนี้มีอะไรจำหน่ายบ้าง โดยซุ้มตรงนี้ก็คือจะมีร้านค้าต่างๆจำหน่ายสินค้าธีมฮาโลวีนครับผมสำหรับใครที่ต้องการจะมาก็มาได้ เอาเป็นว่ามาดูกันที่ร้านค้าร้านแรกกันเลยนะครับ ร้านนี้มีชื่อว่าทำเป็นเล่น Toy Shop โดยร้านนี้ก็คือจะจำหน่ายของเล่นต่างๆ เกี่ยวกับวันฮาโลวีนครับผมสำหรับใครที่ต้องการจะมาซื้อก็สามารถมาซื้อได้เลย ดูสิ มีพวงกุญแจด้วย แล้วก็มีสินค้าอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายเลย ใครที่อยากจะมาดูของเล่นก็สามารถมาดูได้เลยนะครับ นี่ก็คือจะเป็นประมาณนี้เลย อย่างที่ตาเห็นเลยครับผม มีตุ๊กตาด้วย แล้วก็มีไดโนเสาร์ด้วยนะครับ มาต่อกันด้วยร้านที่ 2 ร้านนี้มีชื่อว่าขนมเยลลี่บ้านแฝด โดยร้านนี้ก็คือจะจำหน่ายเยลลี่แล้วก็จำหน่ายเกี่ยวกับพวกขนมต่างๆ เกี่ยวกับวันฮาโลวีนสำหรับใครที่ต้องการจะมาซื้อก็มาซื้อได้นะครับ ดูสิมีขนมหลากหลายมากเลย มีลูกอมยักษ์ด้วย ร้านที่ 3 ร้านนี้มีชื่อว่าคอนนี่บราวนี่นะครับ โดยร้านนี้ก็คือจะจำหน่ายเกี่ยวกับบราวนี่ต่างๆ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลย แล้วก็มีธีมฮาโลวีนด้วยพิเศษเฉพาะช่วงเทศกาลนี้เท่านั้น แล้วก็ร้านที่ 4 นะครับ ร้านสุดท้ายมีชื่อว่าออมมาโดยร้านนี้ก็คือจะขายจำหน่ายเกี่ยวกับพวกน้ำหวานธีมฮาโลวีนครับผม ก็คือจะเป็นน้ำหวานที่อยู่ในถุงสายเลือดแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะมาซื้อก็มาซื้อได้ และอันนี้ก็คือจะเป็นน้ำหวานที่แบบว่าอยู่ในวัคซีนโควิดครับผม แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นเยลลี่นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะมาซื้อก็สามารถมาซื้อได้เลย เฉพาะเทศกาลนี้เท่านั้นมาอุดหนุนได้ สุดท้ายนี้เดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมไปดูบ้านผีสิงกันนะครับ ประจำปี 2022 กัน ว่าห้างเซ็นทรัลระยองได้จัดอะไรไว้บ้าง ก็เข้าไปดูกันได้เลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศโดยรวมของด้านหน้าของบ้านผีสิงของห้างเซ็นทรัลระยองให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ดูสิจัดออกมาได้แบบว่าค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับ นี่มีลายวิจิตรศิลป์มาก อันนี้ก็คือเป็นผีซอมบี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นซุ้มหน้าประตูครับผม จัดตกแต่งออกมาได้สวยงามมาก ผมชอบมากเลย เอาละครับ ในขณะนี้ผมก็ได้เข้ามาภายในบ้านผีสิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสียงอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ เพื่อความสยองขวัญก็เลยต้องทำเสียงแบบนี้ เอาเป็นว่ามาดูกันได้เลย อันนี้ก็คือจะเป็นผีแม่ชี มากันที่ตนต่อไปเลย อันนี้ก็คือน่าจะเป็นผีผ้าห่อศพ ดูสิ สยองขวัญมาก ใครที่ชอบก็มาดูได้ ต่อไป อันนี้ก็คือจะเป็นผีผ้าคลุม ก็คือจะเป็นผีผ้าห่มเนี่ยแหละครับ ดูสิ ดูนิ้วมือของมันแบบว่าน่ากลัวมากๆ เฮ้อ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 ใครที่ชอบก็สามารถมาถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอได้เลย มากันที่ตนต่อไปนะครับตนนี้ก็คือจะเป็นผีที่เป็นรูปหมีดูสิมีเขี้ยวที่แบบว่าน่ากลัวมากแววตาก็น่ากลัวสุดๆสำหรับใครที่ต้องการจะมาดูก็มาดูได้ต่อไปอันนี้ก็คือจะเป็นผีผมยาวครับผมก็ดูน่ากลัวดีนะครับ ก็อาจจะเป็นแนวแบบว่าสไตล์เอเชีย และต่อมานะครับอันนี้ก็คือจะเป็นห้องโถงกลางของบ้านผีสิงครับผม ดูสิสยองขวัญมากสำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปต้องการจะมาเดินเล่นในบริเวณตรงนี้นะครับก็สามารถมาได้เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศโดยรวมไปเรื่อยๆนะครับ ดูคลิปกันจบแล้วชอบกันบ้างหรือเปล่าถ้าเกิดคุณชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Win Solo Trip ใน YouTube แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจที่แฟนเพจ Facebook ด้วยล่ะอ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ต้องการจะไปหาที่เที่ยวแบบว่าเทศกาลฮาโลวีนหรือต้องการความตื่นเต้นสยองขวัญก็สามารถมาที่ห้างเซ็นทรัลระยองได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกัน